กระจกแต่งตัวที่บ้าน เกิดคราบกระจก เพราะเราใช้มานานแล้วครับ ก็เลยเกิดคราบ อยู่ในกระจก เต็มเลยครับ แต่ผมมีวิธีที่กำจัดคราบในกระจก โดยไม่ต้อง ซื้อ น้ำยา มาเช็ดมาล้างครับ เดี๋ยวไปรับชมนะครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีมะนาว เราหั่นมะนาวเรา ทาไปที่กระจกเราเลยนะครับ มะนาวแล้วเนี่ยครับ ลองซีกเดียวดูก่อนครับคาซีกเดียวถูกระจกหมด แล้วก็คาซีกเดียวครับแล้วอุปกรณ์เราอย่างก็กระดาษหนังสือพิมพ์ครับ เราถูไปที่กระจกเราเลยนะครับ ถูไปเลยครับ และน้ำมะนาว เขาจะไป กัด คราบสิ่งสกปรก ที่เกาะกระจกเราครับ กัดคราบเลยครับ กัด ที่เหนียวเหนียวหนืดหนืดอยู่ในกระจกเรา น้ำมะนาวเขาจะกัดออกให้เลยครับ ตอนผมถูไปนะครับ เสียงความเหนียวความหนืดที่เกาะกระจกอะครับ ดูด ผิวมะนาว พอเราถูครบแล้วใช่ไหมครับ เราก็ลงมือเช็ดได้เลยครับ เราไม่ต้องทิ้งไว้นะครับ แต่กระดาษหนังสือพิมพ์เราต้องขยี้หน่อยนะครับ เพราะกระดาษหนังสือพิมพ์เราใช้ถูกับกระจก จะเพิ่มความเงางามให้กระจกเราครับ เนี่ยเห็นไหมครับ พอถูไปได้ ยังไม่ถึงครึ่งเลยครับ กระจกเราเงาขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ เงางามขึ้นมาเลยครับ ทีนี้เราก็ถูต่อไปให้หมด ทั้งกระจกเราเลยนะครับ แค่มะนาวซีกเดียว ก็ทำให้กระจกเรากลับมาใส กิ๊บเลยครับ วิบวับเลยครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ